ตามรอยวัดใหญ่สุวรรณาราม หรือวัดน้อยปักใต้ วัดสวย เป็นวัดเก่าแก่อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี นานแค่ไหนก็ยังคงงดงาม ไปกราบไหว้ขอพรกันนะคะ วัดใหญ่สุวรรณาราม ตามติดกระแสละครดังอย่างพรหมลิขิต ที่มาถึงช่วงหนึ่งที่ได้เกรทวรินทร์ ปัณฑการ รับบทแสดงเป็นพระเจ้าท้ายสระ ได้พูดถึงในช่วงหนึ่งที่พระราชดำเนินไปเมืองพริบพลี วันนี้รายการปาฏิหาริย์ช่วง เจนจิราหามาเล่า ขอนำเสนอวัดใหญ่สุวรรณาราม มาทำความรู้จักเมืองพริบพลี ซึ่งน้อยคนที่จะรู้ว่าเมืองนี้คือชื่อของเมืองเพชรบุรี ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันๆปี เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปเรียนรู้เรื่องราวของเมืองพริบพลีว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร มีความสำคัญอย่างไร เมืองพริบพลีเป็นชื่อเรียกขานของเมืองเพชรบุรีในสมัยโบราณ ซึ่งมีหลักฐานปรากฏชื่อเมืองมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรเขมร หรือขอมโบราณ โดยมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป แต่ยังคงเค้าเสียงและความหมายเดียวกัน ทั้งนี้ชื่อเพชรบุรีมีปรากฏเป็นหลักฐานมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ที่มาของชื่อมีสองทาง ทางแรกเป็นการเรียกตามชื่อแม่น้ำเพชรบุรี ส่วนอีกทางหนึ่งเป็นการเรียกตามตำนานที่เล่าสืบกันมาว่า ในสมัยโบราณเคยมีแสงระยิบระยับในเวลากลางคืนที่เขาแด่น ทำให้คนเข้าใจว่ามีเพชรพลอย นอกจากนี้ยังมีปรากฏจารึกไว้เป็นหลักฐานในหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงหลักที่หนึ่ง โดยกล่าวถึงเมืองในอาณาเขตของสุโขทัยที่อยู่ทางใต้ว่า เบื้องหัวนอน รอดคนที พระบาง แพรก สุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ศรีธรรมราช ฝั่งทะเลสมุทรเป็นที่แล้วอีกด้วย เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเมืองเพชรบุรี ทั้งในแง่ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ผูกเชื่อมโยงสัมพันธ์ส่งต่อกันมาในแต่ละยุคสมัย ในฐานะเมืองที่เคยรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยโบราณ มาถึงวัดใหญ่สุวรรณาราม วัดสวย จังหวัดเพชรบุรี สถานที่แห่งนี้เดิมมีชื่อว่า วัดน้อยปักใต้ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ และสถานที่สำคัญของเพชรบุรี เพราะวัดนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตกแต่งด้วยฝีมืองานช่างที่สวยงดงาม และปาณีต ไม่ว่าจะเป็นภาพวิจิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์ ทั้งภาพเทพชุมชน ที่เป็นศิลปะอยุธยา ที่มีความงดงามและความเก่าแก่มากๆ ทำให้วัดใหญ่สุวรรณารามเคยถูกใช้เป็นฉากในภาพยนตร์หลายเรื่องด้วยกัน แม้ว่าวัดนี้จะสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่ในสมัยรัชกาลที่ห้านั้น ก็ได้มีการบูรณะครั้งใหญ่ขึ้นมาค่ะ ทั้งการสร้างพระระเบียงคดรอบพระอุโบสถ สร้างหอสวดมนต์ และปรับปรุงทั้งกุฏิสงฆ์ ศาลาคู่ หอระฆัง รวมไปถึงกำแพงรอบๆวัด ซุ้มประตู และสระน้ำ วัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรี ยังมีพระพุทธรูปที่ลงรักปิดทองอย่างสวยงาม ปางมารวิชัย โดยฐานพระจะตกแต่งลวดลายปูนปั้น และปิดทองประดับกระจกสี นอกจากนั้นก็จะมีพระคันธารราช พระพุทธรูปเก่าแก่ที่รัชกาลที่ห้า ทรงอัญเชิญมา รูปหล่อของสมเด็จพระสังฆราชแตงโมเป็นต้น วัดใหญ่ที่ได้รับการปฏิสังขรณ์ที่สำคัญในสมัยรัชกาลที่สี่ มีอาคารสำคัญได้แก่ หนึ่ง พระอุโบสถเป็นศิลปะอยุธยา มีภาพทราวบาล จิตรกรรมภาพเทพชุมนุม เรียงรายกันห้าชั้น จุดเด่นคือภาพยักษ์ และอมนุษย์ทั้งหลาย เป็นหน้าเนื้อ ไม่ใช่การวาดเหมือนสวมหัวโขนโดยทั่วไป พระประธานเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัย รูปหล่อพระสังฆราชแตงโม หน้าบันเป็นงานรูปปั้นสมัยอยุธยาตอนปลาย ที่งามพริ้วราวมีชีวิตวิหารคด สอง ศาลาการประเรียน วัดใหญ่สุวรรณาราม เป็นสถาปัตยกรรมศิลปกรรมยุคอยุธยาตอนปลาย สร้างด้วยไม้ผนัง เป็นฝาปากกล ลงรักปิดทอง แต่การบูรณะผิดพลาดทำให้ถูกทาทับด้วยสีแดงทั้งหลัง เครื่องหลังคาเป็นโครงประดุชนิดมีจันทานต่อ มุงด้วยกระเบื้องกาบู แต่ด้วยการบูรณะที่ไม่ถูกต้อง จึงมีการเทปูนตำ ลงฉาบทั้งผืนหลังคา แต่ปูนตำเป็นปูนที่ใช้กระดาษฟาง เป็นส่วนผสม จึงทำให้อมความชื้น และมีตะไคร่ขึ้นจับหลังคา ศาลาการประเรียนเดิมเป็นของเจ้าฟ้าพระขวัญ ตำหนัก ต่อมาพระสรรเพชญที่แปด หรือพระเจ้าเสือ หรือมาถวายพระสังฆราชแตงโม โดยมีบานประตูแกะสลักที่งดงาม และมีความสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ และศิลปกรรม นั่นคือเป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย และที่บานประตูมีหลัก มีรอยแผลบนประตู ทำให้มีประตูแตกชำรุดถาวร เรียกรอยพม่าฟัน แต่นักวิชาการให้ความเห็นว่า น่าจะเป็นการทำลายประตูตั้งแต่ครั้งรื้อตำหนักถวายสมเด็จเจ้าแตงโม พระสังฆราช เกี่ยวเนื่องกับเรื่องวิญญาณเจ้าฟ้าพระขวัญเจ้าของตำหนักเดิม ที่ถูกพระเจ้าเสือสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ เมื่อครั้งสมเด็จพระเพทราชาประชวรใกล้สวรรคต สาม หอเก็บพระไตรปิฎก เป็นอาคารไม้ผนังฝาปะกล รองรับด้วยเสาไม้สามเสา จากแนวคิดที่ว่าพระไตรปิฎกประกอบด้วยสามปิฎกคือ พระธรรมปิฎก พระไตรปิฎก และพระสุตตันตปิฎก สำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ หากใครสะดวกเดินทางไปไหว้พระขอพร ก็อย่าลืมสถานที่แห่งนี้นะคะ มีทั้งความสวยงามและความศักดิ์สิทธิ์ เป็นวัดที่ควรค่าแก่การไปเยือนสักครั้ง สุดท้ายนี้ทีมปาฏิหาริย์ขออวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ต้อนรับปีใหม่ด้วยใจบริสุทธิ์ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบุรี วิกิพีเดีย ภาพจากนางสาวขวัญนิดาบุญมี